ระหว่างการที่ คุณพิธาไม่ได้รับการโหวตครั้งที่สองเนี่ยมันก็มีการพูดกันว่า มีความจงใจสกัดกั้นไม่ให้พิธาเป็นนายก แต่คนบางคนก็บอกว่าเขาไม่ได้สกัดพิธา แต่เขาสกัดเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นถ้าหากพิธาเป็นนายกซึ่งหมายความเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองตกลงเป็นการสกัดบุคคลหรือสกัดเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์คะ
ผมผมเรียนท่านอาจารย์อย่างนี้ต้องขอบคุณเบื้องต้นนะฮะที่เชิญคนที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญมาพูดเรื่องรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เพราะว่าหลายหลายหลาย channel หลายๆช่องทางที่ผ่านมาเนี่ยเอาคนที่ไม่ได้เข้าใจสิ่งที่เราร่างแล้วก็มาพูดบิดเบือนทำให้เรามีความเสียหายฮะ
ค่ะ
ผมเรียนคำถามท่านอาจารย์อย่างนี้ว่าในกรณีที่เกี่ยวกับกรณีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยในสายตาเฉพาะของผมคนเดียวก็ได้ครับ
ค่ะ
มันเป็นอันตรายและมีความกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของชาติ
ถูกต้องค่ะ
ฮะแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์เหตุผลก็คือในเนื้อหาของการแก้ไขที่อ้างว่าปฏิรูปเนี่ยมันไม่ใช่การปฏิรูปเพราะการที่เอาสำนักพระราชวังไปเป็นคู่กรณีเนี่ยทุกคนทราบดีครับว่าสำนักพระราชวังนั้นเป็นตัวแทนของพระมหากษัตริย์แล้วที่สำคัญคือพอไปลดโทษปั๊บเนี่ยมันจะทำให้การเข้าถึงการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ของพระองค์ค่ะ โอ้โหจะทำกันเยอะแยะเลยขนาดมีกฎหมายยังทำเลย
ครับ เพราะเพราะ ถูกต้องครับเพราะว่าคนจะมีความรู้สึกว่าไม่ต้องเกรงกลัวกฎหมายแล้วการยอมความอะไรต่างๆมันเป็นโทษที่เบาแล้ว
ค่ะ
แล้วมันจะกลายเป็นเหมือนกับโทษที่อาจจะแค่พักโทษได้หรือคุมประพฤติได้ซึ่งมันไม่ใช่สาระสำคัญที่เราต้องการ
ไม่มีโทษขั้นต่ำด้วยนะที่เขาจะแก้เนี่ย
ครับก็หมายความว่าไม่มีโทษขั้นต่ำก็คืออาจจะไม่ลงโทษอย่างได้เลย
ถูกต้อง
นะฮะซึ่งเรื่องนี้เป็นอันตรายมากครับผมถึงบอกว่าคนที่มีเจตนาอย่างนี้เนี่ยควรจะไปทบทวนเพราะว่าเราคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับการที่ประชาชนจะไปทะเลาะกับพระมหากษัตริย์แล้วพระองค์ไปมีปัญหาอะไรกับประชาชน
แหมประโยคหลังนี้พี่ชอบมากคือพระองค์ไม่เคยมีปัญหากับประชาชน
ครับ ครับ ครับ
พระองค์มีแต่มีการประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์ของความผาสุกของราษฎร
ครับแล้วเราก็เห็นการปรับตัวหลายๆอย่างของสถาบันเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย
ใช่ใช่
นะท่านไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องโบราณหรือเป็นเรื่องที่โบราณราชประเพณีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่หลายๆประเทศก็ทำอังกฤษก็ยังมีประเพณีสืบต่อกันมา เจ็ดแปดร้อย ปีก็มี
นั่นคือประเพณีแต่ไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ถ้าความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดีขึ้นค่ะ
ครับ ครับ ครับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยที่พระองค์เนี่ยได้กลายมาเป็นพระมหากษัตริย์แล้วพระองค์รู้ว่าสิ่งที่พระราชบิดาพระบรมราชชนกเนี่ยได้ทำไว้คืออะไรพระองค์ก็ดำเนินรอยตาม
อืม
รอยเบื้องพระยุคลบาท
สืบสานรักษาต่อยอด
ครับถูกต้องเป็นคำประกาศที่ตอนทรงและตอนขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติท่านพระองค์ก็ได้ประกาศไว้เช่นนั้นครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปบอกว่ามีความพยายามสกัดกั้นคุณพิธานะครับเขาสกัดกั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นถ้าแม้นคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็พรรคก้าวไกลเป็นผู้นำซึ่งตรงนี้เขาเป็นห่วงค่ะ นะไม่มีใครกล่าวหาอะไรที่เป็นคำพูดออกมาว่าคุณจะไปทำอะไรแต่เขาดูเนื้อหาที่มีการแก้ไขแล้วเขาเป็นห่วง เป็นห่วงความมั่นคงของประเทศชาติเป็นห่วงความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะเอาละวันนั้นเนี่ยอาจารย์คงได้ฟัง ว่าเขาเถียงกันมากเลยนะคะว่าจะใช้ข้อไหนอะไรยังไงประเด็นที่สำคัญคือข้อ สี่สิบเอ็ด
ครับ
นะคะว่า ไม่สามารถเสนอได้อีกเพราะมันเป็นญัตติและมีการลงมติไปแล้วในสมัยเดียวกันหยิบยกมาอีกไม่ได้
ครับ
อาจารย์อธิบายข้อนี้นิดหนึ่ง
อันนี้ถูกต้องครับผมเรียนอย่างนี้ครับมีทั้งนักวิชาการแล้วตัวสสเองรวมไปถึงคนภายนอกที่ขอเรียนตรงไปตรงมาอีกครั้งย้ำทุกครั้งครับคือไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญ
อืม
นะแล้วไม่เข้าใจสาระสำคัญเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญคือไปอ้างเอารัฐธรรมนูญปีห้าสิบไปอ้างเอาเรื่องของการเลือกองค์กรอิสระมาเทียบกับเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ผมก็งงเลยฮะว่าที่บอกว่ากุนซือแน่ๆของพรรคการเมืองหลายๆพรรคเนี่ยเป็นใครกันผมอยากรู้มากนะฮะ
ค่ะ
บางคนเอาเรื่องของนักวิชาการที่ไปแถลงไปให้สัมภาษณ์เนี่ยมาอ่านนะฮะอ่านในที่ประชุมผมไม่อยากพูดว่าพรรคไหนไปอ่านแล้วบอกว่านี่คือการอภิปรายท่านประธานเองก็ผมยอมรับว่าวันนั้นมันเป็นวันแรกของการปฏิบัติหน้าที่ท่านเองก็คงจะรักษาบรรยากาศไม่ให้มันดูขัดแย้งอะไรที่มันอารมณ์รวยได้ท่านก็ปล่อยไปแต่จริงๆคุณจะมายืนอ่าน
อือฮึ
ซึ่งมันเป็นเนื้อหาของนักวิชาการบางคนที่ผมก็อ่านมา
ซึ่งไม่ใช่มติใช่ไหมเป็นคำอภิปราย
ไม่ใช่มติแล้ว เป็นเป็นเป็นการอภิปรายฮะ
ใช่
ซึ่งไม่ควรทำแล้วแล้วผมเรียนอย่างนี้ครับว่าการใช้ข้อ สี่สิบเอ็ด เนี่ยมันโดยชอบด้วยกฎหมายครับ
ค่ะ
เพราะเหตุผลถามว่ายติเนี่ยผมก็อายอายฮะวันนั้นผมดูแล้วผมบันทึกเทปไว้หมดเหตุผลก็คือผมต้องติดตามเรื่องนี้เพราะผมรู้ว่าวันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญผมในฐานะเป็นคนที่ร่างรัฐธรรมนูญผมจะละเลยที่จะไม่ฟังเขาไม่ได้เพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาประมาณประมาณแค่
ค่ะ
ห้าร้อยครั้งนะครับประชุมผมผมถือว่าห้าร้อยครั้งเนี่ยเป็นการประชุมที่ผมไม่เคยขาดเพราะเหตุผลที่ไม่เคยขาดไม่ใช่เพราะอยากได้ตังค์นะฮะไม่เคยขาดเพราะว่าผมเป็นโฆษกอย่างที่อาจารย์แนะนำผมไม่สามารถจะขาดได้แม้แต่ครั้งเดียวถ้าไม่จำเป็นไม่งั้นพอหลังจากเพราะเวลานั้นมีผมกับอาจารย์นรชิตสองท่านอาจารย์นรชิตจะเป็นไปทางด้านภาษาอังกฤษทางผมนี่จะแถลงในด้านภาษาไทยเพราะว่าท่านอยู่กระทรวงการต่างประเทศก็ต้องให้เกียรติท่านแบบนั้นพอเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยผมรู้ทุกเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะนั้นหลังจากห้าร้อยครั้งจะเป็นอะไรเนี่ยผมอาจจะขาดบ้างแต่ห้าร้อยครั้งแรกก่อนจะเอาไปทำประชามติเนี่ยไม่เคยขาดครับเพราะฉะนั้นในในส่วนของการดูมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองก่อน
ค่ะ ใช่ ไม่งั้นแถลงได้ไงล่ะ ค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยการเลือกสรรนายกรัฐมนตรีเขาเขียนไว้ชัดครับ ผมจำไม่ได้ว่าวรรคหนึ่งหรือวรรคสองเอาเป็นว่าไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้นแต่รัฐธรรมนูญระบุไว้เลยว่าการสรรหานายกรัฐมนตรีให้กระทำในที่ประชุมของรัฐสภา
ซึ่งหมายถึงสองสภารวมกัน
ใช่ครับรัฐสภาประชุมกันแล้วท่านไม่มีกฎเกณฑ์เลยเหรอครับท่านจะไปเอาข้อบังคับระเบียบหอสมุดแห่งชาติหรืออะไรมาใช้หรือยังไงหรือหอประชุมของบริษัทองค์กรห้างร้านมาไม่ได้ฮะก็ต้องใช้เรื่องของการประชุมในที่ประชุมของรัฐสภาเหมือนอย่างกรณีที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกับ คุณกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อหลายปีก่อน สี่ห้า ปีที่แล้วที่เขาเลือกนายกกันเขาก็ใช้ข้อบังคับการประชุม
ค่ะ
ในการบอกว่าจะโหวตกันยังไงโดยลับโดยไม่ลับเปิดเผยก็ว่ากันไปครับรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนคืออย่าไปอ้างว่าต้องใช้รัฐธรรมนูญมาโหวตมันไม่มีคำพูดนี้ฮะ
อืม
แล้วแล้วคนที่เป็นนักวิชาการก็ไม่ควรพูดแบบนี้ด้วยว่ารัฐธรรมนูญก็บอกแล้วว่าให้คุณไปทำในที่ประชุมของรัฐสภา
ค่ะ
คุณก็ต้องใช้ข้อบังคับแล้วทีนี้บังเอิญข้อสี่สิบเอ็ดเนี่ยมันชัดเจนว่าเขากำหนดไว้ว่าญัตติญัตติต้องมาเถียงด้วยเหรอครับ ผมงงมากครับก็เปิดพจนานุกรมถ้าไม่เข้าใจนะฮะไม่ต้องมาเถียงตรงนี้มันอายชาวบ้านแล้วก็อายหลายๆคน การประชุมมันก็ต้องมีญัตติทุกการประชุม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประชุมรัฐสภาประชุมคณะของผมที่ประชุมกันก็ต้องมีญัตติว่าญัตติคือเรื่องที่เราจะมาคุยกันเรามีวาระการประชุมก่อนจะประชุมเขาก็ส่งวาระมาให้เราดูแล้วหัวข้อเรื่องที่เราจะคุยก็คือญัตติมีอะไรบ้างแล้วท่านเป็นผู้แทนปวงชนเนี่ยท่านไปอยู่ในที่ประชุมมีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศคนทั่วโลกก็ดูแล้วเขาบอกว่าประเทศไทยเรามีผู้ทรงเกียรติซึ่งไม่เข้าใจว่านัดประชุมกันแล้วเราจะประชุมกันเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องน่าอายฮะแล้วทีนี้ในข้อสี่สิบเอ็ดเนี่ยบอกว่าเรื่องที่เคยเสนอเป็นหัวข้อเดียวกันเรื่องเดียวกันจะสามารถจะไม่สามารถนำมาคุยกันซ้ำอีกได้หรือว่าหารือกันอีกเมื่อมันตกไปแล้ว
มันลงมติไปแล้ว
ฮะลงมติไปแล้วก็จบครับ
ค่ะ
มีแค่นี้เองฮะอาจารย์ไม่ได้มีอะไรบิดเบือนครับ